คุณกำลังฟัง Pop Culture Podcast สวัสดีครับ ผมป๊อปณัฐวุฒิแสงชูวงศ์ ซี ซี โอ ของแบไต๋และคุณกำลังฟัง Pop Culture Podcast ซึ่งนี่เป็น episode แรกของรายการนี้ครับ ผมขอตั้งชื่อ episode นี้ว่า Prologue แล้วกันครับ Prologue ในภาษาละครหรือนิยายเนี่ยก็เหมือนกับถ้าแปลเป็นไทยก็คือโหมโรง เป็นฉากเปิดฉากเป็นบทนำที่ยังไม่ได้เข้าเรื่องหลักนะครับ เพราะว่าไหนๆรายการก็ตั้งชื่อว่า Pop Culture ที่แปลตรงตัวว่าวัฒนธรรมป๊อป ผมก็เลยขอใช้ episode แรกเนี้ยเล่าเรื่องราวส่วนตัวของผมสักนิดหนึ่งเพื่อให้คุณผู้ฟังได้รู้จักผมมากขึ้น ผมเองเนี่ยเพิ่งมาร่วมงานกับทีมแบไต๋เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในตำแหน่ง ซี ซี โอ ซึ่งย่อมาจาก Chief Content Officer หน้าที่ก็คือดูแลคอนเทนต์แล้วก็ภาพรวมทั้งหมดของแบไต๋นะครับ อันที่จริงเนี่ยผมกับคุณหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์ ซี อี โอ ของแบไต๋เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เราเรียนการแสดงและกำกับการแสดงจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คือหนุ่ยก็ถือได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของผมเลยในตอนนั้น เพราะว่าเราชอบดูหนังชอบฟังเพลงแนวเดียวกัน หนุ่ยเองก็เป็นคนที่ไฮเทคตั้งแต่ยุคนั้น มีคอมพิวเตอร์ มีอินเทอร์เน็ต มีโทรศัพท์มือถือ คือผมยังไปเล่นอินเทอร์เน็ตบ้านหนุ่ยอยู่บ่อยๆ เอ่อ เราไปดูคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็คสันด้วยกัน มีครั้งหนึ่งที่เราไปขอลายเซ็นไมเคิลแจ็คสันที่ Tower Records สยามเซ็นเตอร์ยังจำได้ดีเลย วันนั้นเราโชคดีมาก เราสองคนได้ลายเซ็นของไมเคิลแจ็คสันมาด้วย ที่เล่าเรื่องหนุ่ยมายืดยาวเดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าหนุ่ยเนี่ยเป็นคนที่ชวนผมมาทำแบไต๋สักพักแล้ว แต่ผมก็ไม่มา เพราะว่างานก่อนหน้านี้ของผมคือเป็น Editor in Chief หรือบรรณาธิการบริหารของนิตยสาร จี คิว ประเทศไทย ถ้าคนในวงการนิตยสารเนี่ยจะรู้ดีว่าตำแหน่ง Editor in Chief เนี่ยคือตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วในนิตยสาร แล้ว จี คิว เนี่ยก็เป็นนิตยสารผู้ชายหัวนอกของค่ายกอเนนัสที่อยู่มานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดฝ่ายหญิงเนี่ยคือนิตยสาร Vogue ฝ่ายชายก็คือ จี คิว เนี่ยแหละที่ถือว่าทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนะครับ ผมเนี่ยทำ จี คิว ตั้งแต่ตำแหน่งแรกคือเป็น Deputy Editor หรือว่ารองบรรณาธิการตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นผมร่วมงานกับพี่โก้วรนัยวานิชกะเป็นบรรณาธิการคนแรกของ จี คิว ประเทศไทย กระทั่งพี่โก้เนี่ยก็ได้ลาออกในปลายปี สองพันสิบเจ็ด จากนั้นผมก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็น Editor in Chief แทนในตอนนั้น จนถึง เดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะโดนชวนแล้วก็ลาออกมา ทำแบไต๋เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ที่เล่ามายืดยาวเนี่ยก็เพื่อจะบอกคุณผู้ฟังว่าผมเนี่ยคลุกคลีอยู่ในวงการสื่อนิตยสารมานานกว่า สิบ ปี ถึงแม้ว่าแบไต๋เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นวงการสื่อเหมือนกัน แต่ว่าการก้าวออกจากวงการนิตยสารที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ มาสู่สื่อออนไลน์แบบเต็มตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตผมเหมือนกัน นั่นคือทำนั่นจึงทำให้ผมตัดสินใจค่อนข้างนานตอนที่หนุ่ยชวนนะครับ แต่จริงๆตลอดเวลาเกือบเจ็ดปีช่วงที่ผมทำ จี คิว เนี่ยผมก็ไม่ได้ทำนิตยสารหรือสิ่งพิมพ์อย่างเดียว เพราะว่าเรามีดิจิทัลแพลตฟอร์ม มีเว็บไซต์ มีโซเชียลมีเดีย มีการทำวิดีโอ มีพอดแคสต์ ก็เหมือนสื่อออนไลน์ทั่วไปเนี่ยแหละครับ ดังนั้นการย้ายมาทำออนไลน์เต็มตัวที่แบไต๋เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นักสำหรับผม เพียงแต่ว่าต้องปรับตัวจากการที่เคยให้ความสนใจทั้งสองส่วนเท่าๆกัน คือส่วนหนึ่งคือนิตยสาร อีกส่วนก็คือออนไลน์ เปลี่ยนมาเป็นออนไลน์แบบเต็มตัวเลย แล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ การที่ผมเดินออกจากวงการนิตยสารเนี่ย ซึ่งผมกล้าพูดว่าการทำนิตยสารเป็นสิ่งที่ผมรักมาโดยตลอด ที่ผมเดินออกมาเนี่ย เพราะนิตยสารกำลังจะตายหรือเปล่า หลายคนน่าจะได้เคยได้ยินประโยคนี้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่นะ แล้วก็กล้าพูดว่าถ้าเกิดหนุ่ยไม่ชวนผมมาทำงานที่แบไต๋เนี่ย ผมก็ยังสนุกกับการทำ จี คิว ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าวงการแฟชั่นและแบรนด์ดังระดับโลกเนี่ยเขายังให้ความเชื่อถือในการลงหน้าโฆษณาในนิตยสารอยู่ เพราะว่าเขาก็มองว่านิตยสารเป็นสื่อพรีเมียม ยิ่งนิตยสารหัวนอกที่ได้รับการยอมรับมาเป็นเวลานานเนี่ย เขาถือว่าเป็นสื่อที่ระดับพรีเมียมเลย ซึ่งเอาจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าการลงโฆษณาในนิตยสารเนี่ยค่อนข้างน้อยลงจากแต่ก่อน เพราะว่าตอนนี้หลายแบรนด์เริ่มโยกงบโฆษณาจากนิตยสารเนี่ยไปสู่ออนไลน์ค่อนข้างเยอะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโฆษณาในนิตยสารก็ยังมีอยู่ทุกวันนี้ครับ เอ่อจริงๆถ้าถามว่าสาเหตุที่ผมตัดสินใจมาทำสื่อออนไลน์เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าผมรู้สึกสนุกกับการทำสื่อออนไลน์มากกว่านิตยสาร อย่างที่กล่าวไปว่าตอนที่ผมทำหน้าที่บรรณาธิการบริหารเนี่ยผมต้องแบ่งร่างดูทั้งการปิดต้นฉบับนิตยสารและก็การทำสื่อออนไลน์ไปด้วย ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ที่หมดไปแต่ละวันเนี่ยหมดไปกับการทำสื่อออนไลน์มากกว่าเพราะสื่อออนไลน์เนี่ยมันต้องอัปเดตทุกวันแล้วก็ทั้งวัน แล้วก็ต้องทำให้ทันยุคทันสมัยวันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราต้องเขียนเลยลงทันที ส่วนสื่อนิตยสารเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงเราต้องเตรียมงานเดือนละฉบับ ซึ่งแม้จะมีเนื้อหาและกระบวนการค่อนข้างประณีตแล้วก็ซับซ้อนกว่าออนไลน์เพราะว่าต้องมีการถ่ายภาพปกมีโฟโต้ชูตมีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ามีการจัดสรรเวลาดีๆวางแผนดีๆเนี่ยก็ปิดเล่มได้ไม่ยากเลยประกอบกับการที่ผมทำนิตยสารมาค่อนข้างนานเนี่ยมันก็ทำให้การทำนิตยสารเล่มหนึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากและนี่แหละครับก็คือข้อเสียของตัวผมเวลาที่ผมทำงานอะไรแล้วไม่สนุกรู้สึกว่าไม่ท้าทายรู้สึกว่าเดาทางได้ผมก็จะเริ่มหมดไฟซึ่งถ้าหันไปมองการทำสื่อดิจิทัลหรือสื่อออนไลน์เนี่ยมันมีอะไรสนุกให้ทำเยอะแยะมากประกอบกับว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะก้าวมาทำนิตยสารเนี่ยผมเคยเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีให้กับ True Vision อยู่นานสามปี ผมก็เลยมี skill พื้นฐานด้านการทำวิดีโอเข้ามาด้วย การตัดต่อ การเขียนสคริปต์ต่างๆ พอมาทำดิจิตอลเนี่ยมันก็เลยสนุก เพราะว่าได้ทำทั้งคอนเทนต์ออนไลน์ ได้ทำทั้งวิดีโอ ได้เขียนทั้งสคริปต์ ได้รู้เรื่องราวการตัดต่อ และ ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากแบไต๋ บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมรู้อยู่แล้ว แต่ว่าหลายเรื่องนี่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับผม ก็เลยเกิดความสนุกท้าทายในงานที่ทำอยู่ตอนนี้ครับ เอาละครับ เล่ามาซะยืดยาว จริงๆไม่ได้อยากจะมานั่งเล่าเรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่คิดว่า episode แรกเนี่ยน่าจะเป็นการทำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักตัวผมมากขึ้น อย่างที่บอกไปว่าผมอยู่ในวงการนิตยสารมานานกว่า สิบ ปี ดังนั้นสิ่งที่ผมค่อนข้างถนัดก็คือการเขียนคอนเทนต์ การทำคอนเทนต์ แต่ในทางตรงกันข้ามเลยเนี่ย สิ่งที่ผมไม่ถนัดเอาซะเลยที่ผมคิดมาโดยตลอด แต่เป็นสิ่งที่คุณหนุ่ยพงษ์สุขถนัดมากก็คือการพูด ซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็คือการอัดพอดแคสต์รายการ Pop Culture นี่แหละครับ แต่เรื่องท้าทายเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่สนุกสำหรับผม เป็นเรื่องใหม่ที่ผมจะต้องพัฒนาให้ดีขึ้นให้ได้ ก็หวังว่ารายการ Pop Culture ที่อุตส่าห์ชื่อตัวเองมาเป็นประกันเนี่ย น่าจะออกมาดีใน episode ต่อๆไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง ส่วนคราวหน้าผมจะหยิบเรื่องอะไรมาคุยกัน อย่าลืมติดตามครับ และนี่คือ Pop Culture Podcast ติดตามตอนใหม่ได้ใน beartaiPod